สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่อง Nymph Magician นะคะ เจอกับทรายอีกแล้วในการ pick a card ดวงประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไป pick a card นะคะทรายก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทรายเนี่ยได้มาเปิดไพ่ให้เพื่อนๆดูทุกๆวันด้วยนะคะ แล้วก็นะคะทรายอยากจะบอกว่าคนทำนายนะคะ หรือว่าคนดูดวงไม่ใช่ผู้พิเศษไม่มีการทำนายใดนะคะ ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่ายึดการทำนายเนี่ยเป็นสรณะในชีวิต แต่ถ้าชอบดูดวงจริงๆนะคะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางวางแผนแก้ไขปัญหาต่างๆที่เข้ามานะคะ สุดท้ายแล้วการดู pick a card ในวันนี้ก็จะเป็นการดูในภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะปรึกษาปัญหาส่วนตัว ดูดวงส่วนตัวก็ทักมาที่เพจหรือ Line แอดของทรายที่ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ในวันนี้ทรายก็มีไพ่อยู่สี่กองเช่นเคย กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม แล้วก็กองที่สี่นะคะ ให้เพื่อนๆตั้งจิตอธิษฐาน ห้า วินาทีเพื่อเลือกกองที่ใช่ค่ะ มาค่ะ มาดูที่กองที่หนึ่ง เจ้าจิ๋วของเรานะคะ ว่าวันนี้เจ้าจิ๋วของเราจะบอกอะไรบ้าง อุ้ย สับไปครั้งเดียวก็หล่นลงมาเลยนะคะ การงานของคุณ การงานนะคะ ได้หกเหรียญ การเงินนะคะ การเงินสี่เหรียญ ความรักนะคะ สี่ดาบ ภาพรวมนะคะ อัศวินถือเหรียญ มาดูที่การงานของคุณก่อนเลยนะคะ คุณได้ห้าเหรียญ เอ้ย โทษทีค่ะ หกเหรียญนะคะ การงานของคุณ เอ่อ เขาจะบอกว่าคุณนะเป็นคนดีมีน้ำใจนะคะ แต่ เอ่อ ใครที่จะขอความช่วยเหลือเพื่อร่วมงาน แต่ให้ช่วยเหลือเพื่อร่วมงาน หรือว่า เอ่อ คนที่อยู่ในทำงานเนี่ย อย่างสมเหตุสมผลนะคะ ไม่ใช่ช่วยเหลือทุกคนไปหมดนะคะ ช่วยเหลืออย่างมีเหตุมีผลนะคะ อ่ะ ต้องดูเหตุผลก่อนนะคะ มีตาช่างนะคะ ดูคุณเป็นคนที่ให้เขาในต้องให้ในเรื่องเหตุผลนะคะ ไม่งั้นเนี่ย อาจจะโดนเอาเปรียบได้นะคะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ การเงินของคุณเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะอยากเก็บเงินเอาไว้นะคะ มัธยัสถ์เอาไว้ อาจจะเพราะว่าสถานการณ์ช่วงนี้โควิด สิบเก้า นะคะ ก็เลยทำให้คุณเนี่ยอยากจะเก็บเงินเอาไว้เพื่อวางแผน ทำอะไรสักอย่างในอนาคตนะคะ ส่วนเรื่องความรักนะคะ สี่ดาบก็คือให้คุณเนี่ยคิดพิจารณาอย่าผีผามในเรื่องความสัมพันธ์ความรักใดๆไม่ว่าจะโสดหรือไม่โสดนะคะ อย่าผีผามคิดให้ดีๆอยู่นิ่งๆวางตัวเฉยๆไว้ก่อนนะคะ ไม่ต้องพรวดพราดไม่ต้องแสดงออกอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เราก็ว่าทำใจให้ตัวเองนิ่งๆนะคะ อย่าอารมณ์แปรปรวนไปกับ ความ เขาเรียกว่าอะไรปัจจัยต่างๆที่เข้ามานะคะ ส่วนสรุปประจำวันของคุณเนี่ยก็ ค่อนข้างดีนะคะ คุณกำลังมีการวางแผนต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะ ไปในทิศทางที่คุณเนี่ยพอใจเลยนะคะ มาดูกองที่สองค่ะ การงาน การงานห้าดาบ อืม การเงินนะคะ The World ความรักนะคะ พระราชาถือดาบ อืม นะคะ สรุปก็คือ Queen of Swords หรือว่า ราชินี ถือดาบของเรานะคะ มาดูเรื่องการงานของคุณนะคะ การงานของคุณเนี่ย ตอนนี้รู้สึกว่าคุณเนี่ยจะเชื่ออะไรผิดๆในการทำงานอยู่นะคะ มองอะไรผิดๆจนทำให้เพื่อนร่วมงานของคุณเนี่ยเบื่อหน่ายคุณเลยนะคะ คือเถียงไปคุณก็เหมือนแบบ เขาเขาเรียกว่า คือเพื่อนร่วมงานเขาไม่อยากจะคุยกับคุณอะเหมือนเถียงไปคุณก็ ก็แถหรือเปล่าไม่ใช่แถหรือเปล่า <laughs> อ่ะพูดคำพูดอะเรียบเรียงไม่ถูกนะคะ บางครั้งอ่ะก็เหมือนแบบ เอาแต่ความคิดของตัวเองอะเป็นหลักโดยที่ ไม่ได้มองความเป็นจริงอะ ในการทำงานนะคะ เชื่อว่าตัวเองทำเนี่ยถูกจนเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้างเนี่ยเขาเบื่อหน่ายนะคะเขาหันหลังหนีให้คุณแล้วนะคะ แต่คุณก็ยังมั่นใจอะว่าฉันถูกนะคะ ลดอีโก้ตัวเองลงหน่อยนะคะ ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรคุณคิดจะเอาไปทำอะไรซื้ออะไรจับจ่ายอะไรนะคะ ก็หรือว่าลงทุนอะไรก็คือเป็นผลสำเร็จไปหมดนะคะสำหรับการเงินของคุณ ส่วนเรื่องความรักนะคะ ตอนนี้คุณก็ ยังไม่ได้มีความรักที่แบบว่าลึกซึ้งนะคะ อาจจะคุยกันเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ ออกจะเป็นแนวเพื่อนร่วมงานมากกว่านะคะ ส่วน บทสรุปในวันนี้ของคุณนะคะ คุณก็ ค่อนข้างที่จะกังวลกับอุปสรรค หรือว่าสิ่งต่างๆเข้ามาเหมือนกัน ถึงแม้ว่าภายนอกของคุณเนี่ย คุณจะแสดงว่าฉัน ฉันเชื่อมั่นในสิ่งที่ฉันเนี่ยทำเนี่ยถูก แต่พอคนอื่นๆพูดเยอะๆเนี่ย คุณก็มีความรู้สึกวิตกกังวลอ่อนไหวบ้างเหมือนกันนะคะ อ่ะ มาดูกองที่สามกันค่ะ การงานของคุณนะคะ The Moon การเงิน หกไม้เท้า ความรักนะคะ แปดดาบ บทสรุปของวันนะคะก็คือหนึ่งดาบนะคะ เรื่องการงานนะคะ คุณค่อนข้างที่จะวิตกกังวลเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานว่ามีใครนินทาลับหลังคุณไหมหรือว่าใส่ร้ายป้ายสีคุณไหมนะคะ คุณค่อนข้างวิตกจริตในตรงนี้เลยนะคะ ส่วนเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินเนี่ยไม่ได้มีปัญหานะคะ แต่ว่าอะไรที่คุณรอคอยเกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ยมันจะไม่ได้มันมันจะไม่ผลิดอกออกผลในเร็วนี้มันจะค่อยๆมาช้าๆนะคะ ค่อยๆมาช้าๆ ถ้าคุณรีบคุณจะยังไม่ได้นะคะ ในช่วงนี้ส่วนเรื่องความรัก คุณมีความรู้สึกอึดอัดนะคะ แล้วก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับสภาวะความรักในตอนนี้นะคะ อยากจะพูดก็น้ำท่วมปากนะคะ นะคะ ก็คือพูดไม่ได้นะคะ มีความอึดอัดนะคะ ส่วนพลังงานภาพรวมนะคะ คุณค่อนข้างที่จะนะคะ รู้สึกว่าปัญหาของคุณเนี่ยมันมีนะคะ แต่คุณยังสามารถที่จะนะคะทำชีวิตตัวเองเนี่ยให้เป็นปกติได้อยู่มันปัญหามันเพิ่งเริ่มต้นนะคะ จะสามารถแก้ไขได้มาดูกองสุดท้ายกันค่ะแต่ละกองเนี่ยเขาก็มีจิตวิญญาณของตัวเองนะคะ เขาก็ให้คำแนะนำคำเตือนเนี่ยแตกต่างกันไป ส่วนคำทำนายถามว่ามีการเปลี่ยนแปลงได้ไหมได้ค่ะ อยู่ที่สมมติว่าทรายเตือนไปว่าเออให้ระวังเรื่องเงินที่จะรั่วไหลเกี่ยวกับเอ่อการให้คนอื่นหรือความรักมากเกินไปนะคะ เราเพื่อนๆก็ไปปรับปรุงแก้ไขมันนะคะ ดวงมันก็เปลี่ยนได้ค่ะ ดวงเกิดจากการกระทำของเราด้วย ถึงได้บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะคะ ว่าไม่มีไม่มีดวงไหนนะคะที่ถูกต้องนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน โอเค อันนี้สัปดาห์เนาะ สายขอเปิดแล้วกัน อุ้ย ได้ใบนี้นะคะ King of Wands การงาน การเงิน สามไม้เท้า ความรักมาเลย The High Priestess แล้วก็ภาพรวมนะคะ สามเหรียญ การงานของคุณนะคะ ไม่ได้แย่นะคะในวันนี้การงานของคุณไม่ได้แย่คุณคือ งานอะไรที่คุณมุ่งหวังเอาไว้สำเร็จนะคะคุณวางแผนเนี่ยค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่สำเร็จนะคะส่วนการเงินนะคะการเงินของคุณเนี่ยมีการขยับขยายว่าคุณเนี่ยอยากจะลงทุนเพิ่มนะคะหรือหาคนมาร่วมทีมเพิ่มหรือหาทีมงานนะคะ ต้องมีการรวมทีมนะคะในการงานของคุณ เพราะว่าคุณทำคนเดียวไม่ไหวแล้วต้องมีทีมงานถ้าทำคนเดียวนี่ตายแน่นอนนะคะส่วนเรื่องความรักนะคะก็อยู่ในสถานการณ์ที่อึมครึมนะคะ อาจจะนะคะเป็นมือเกี่ยวกับมือที่สามก็ได้ไม่เขาก็คุณมีมือที่สาม นะคะ ส่วน ภาพรวมนะคะ ภาพรวมค่อนข้างดีนะคะคุณมีการวางแผนอะไรต่างๆที่จะขยับขยายชีวิตคุณแล้วมันก็จะเป็นไปตามแผนที่คุณวางไว้ซึ่งนะคะส่งผลกับเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินของคุณนะคะมันจะสำเร็จนะคะ เรามาดูไพ่โชคดีมีสุขกันนะคะว่าเขาอยากจะบอกอะไรเราบ้างนะคะอยากจะเน้นย้ำอะไรให้เราเป็นพิเศษบ้าง เปิดมาแค่สองใบนะคะ ถ้าสับนานเกินไปไทยจะเลือกไพ่เองนะคะถ้าไม่หล่น จะเลือกไพ่เองให้นะคะ โอเคมาเลือกไพ่ดีกว่านะคะ เดี๋ยวเลือกไพ่ให้เอง อู้ อืมได้มาแล้วนะคะ สองศูนย์กับสามหกสองศูนย์นะคะเขาจะเตือนให้คุณระวังข้างหลังระวังอันตรายที่มาจากข้างหลังนะคะถ้าเกี่ยวกับงานก็คือระวังโดนเพื่อนร่วมงานแทงข้างหลังเพื่อนร่วมงานแย่งงานนะคะก็คือมีคนเนี่ยพร้อมที่จะฉกผลงานของคุณไปหรือว่าถ้าเกี่ยวกับความรักก็คือระวังว่าจะโดนแย่งของที่รักหรือของที่สำคัญของเราไปนะคะส่วนสามสิบหกนะคะเขาก็เตือนในเรื่องที่ว่านะคะการลงทุนแล้วกันถ้าเราไม่ได้เป็นคนเล่นการพนันถ้าเป็นคนเล่นการพนันใบนี้มันก็ชัดๆอยู่แล้วนะคะว่าให้เราเพลาๆเรื่องการพนันแต่ถ้าไม่ใช่คนเล่นการพนันก็ขอเตือนเรื่องการลงทุนนะคะลงทุนเพิ่มนะคะว่าอย่าเพิ่งผลีผลามนะคะโอเคค่ะก็จบลงไปแล้ว ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการเปิดไพ่ในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กด ติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ